นี่คือการปลูกเห็ดได้พี่น้องปองปายเด้ออันนี้คือขี้เลื่อยใช่ไหมหมักกี่วันนะ
ใช่ค่ะ สองวัน
เราจะหมักขี้เลื่อยอยู่สองวันนะครับใส่ถังใหญ่เลยไหม
นี่อะค่ะ
เดี๋ยวให้ดูในส่วนของการหมักซิโอเค
เดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวอะไรพลิกล็อกใช่ไหม
โอเคตายขึ้นไรอันนั้นพลิกล็อกดูซิเออมาที่นี่นะพี่น้อง
อันนี้ขี้เลื่อย
เบิ่งวิธีการปลูกเห็ดอันนี้ขี้เลื่อยบ่เอามันใส่ละขี้เลื่อย
ขี้เลื่อยไปซื้ออยู่ที่ฟาร์มที่เขา
เอา ที่เขาทำขายโดยตรงไหม
ที่เขามันเขาทำเห็ดขายอ่ะที่อัดเห็ดนางฟ้าน่ะ
โอเค แถวไหนละบ้านเรามีไหม
หาไทยราช
หาไทยราชได้พี่น้องหาไทยราชมี
หาไทยราชสิบเอ็ด
แมนแมนหรือว่าแล้วแต่สิไปซื้อใส่กันแล้วแต่เด้ออันนี้คือหมักหมักใส่อะไรบ้างคุณฝน
จ้ะ ใส่น้ำตาลกากน้ำตาล
หมักใส่น้ำตาลน้ำตาลบ้านเขานี่บ่
กากน้ำตาลจ้ะ
เอากากน้ำตาลนะ
สีดำๆอ่ะ
กากน้ำตาลสีดำนะ ก็กี่วันนะสองวัน
สองวัน
อ่าสองวันสิได้เบิ่งได้ประเทศนี้เด้อ
จากน้ำตาล
อ๋อนี่บ่ใส่เบิ่งได้นะ
มันจะดำๆมากที่แบบ
อ๋อ นั่นนั่นนั่นกิน
ที่เขาเอามาทำ
บอกกินสยองมั้ยโอเค
ไม่มันจะเป็นกลิ่นไม่ไหม้
เรากินไม่ไหม้นะหมักกับน้ำตาล
กระปุกยูเรีย
กับปุ๋ยยูเรียนิดนึง
ขี้วัว
ขี้วัวเนาะสัดส่วนค่อยไปเบิ่งใน YouTube เนาะ
ใช่
สัดส่วนโดยประมาณถ้าเขย่าจริงนะพี่น้องนะนี่เด้อบ่ยากบ่ยากเฮ็ดเป็นอยู่แต่ว่าต้องแดดจังน้อยเนาะเฮียนเฮาบ่ได้เฮียนเฮาบ่มีแดด
ไม่
อุ้ยใส่ก่อนเนาะหนาหนาประมาณใดล่ะบัดนี้
ครึ่งครึ่งอิฐบล็อกได้มั้งอาจารย์
เอาขึ้นบล็อกเนาะ
ครึ่งอิฐบล็อกอะค่ะ
แมนแมนเออคือครึ่งอีกแล้วหรือพี่น้องนะกากาเอาก็แล้วกันซ้ำใดกับซ้ำหนึ่งรอบแรกก็อาจจะไม่ได้ดอกเยอะอีกอย่างอีกแบบที่นี่
อันนี้เชื้อจ้ะ
อ๋อแล้วก็จะมีเชื้อเห็ด
ที่เราหมักไว้ เชื้อที่เราหมักไว้อะ
โอเคให้ดูเชื้อเห็ดนิดนึงนี่
เชื้อมันจะเดินแล้ว
ซุ่มที่เห็นตะยวนในจานนะครับพี่น้อง จะได้รู้ว่าเขาเห็ดยากขนาดใดเวลาเขาขายก็จะไปต่อเขาหลาย
เชื้อเห็ดเนี่ยเราหมักก็ใส่
หมักหมักด้วยอะไรคุณฝน
เอ่อ
หมักด้วยอะไร
มีลำแป้งข้าวเหนียว
มีลามแล้วก็แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวก็คือแป้งข้าวหมากที่เราไปทำสาโทหรือว่าทำข้าวหมากอะไรนะอันเดียวกันเนาะ
แป้งข้าวหมาก ใช่อันเดียวกันค่ะ
อันเดียวกันสัดส่วนละประมาณ
เอ่ออันนี้ยี่สิบก้อน
อ๋อยี่สิบก้อนเชื้อเห็ดยี่สิบก้อนกับ
ยี่สิบก้อนนี่ ใช่อย่างละสองโล
อ่า อย่างละสองโล
ลำสองกิโล
ลำสอง
แป้งข้าวเหนียวสองกิโล
อ่าสองกิโลอ่าส่วนสัดส่วนเนี่ยไปหาเองนะพี่น้องเนี่ยให้เบิ้งซื้อวิธีการเห็ด
แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน
แล้วแต่สูตรใส่คุณมันเนาะ
สูตรเคล็ดลับจ้ะ
<laughs>
เนี่ยเชื้อนะ
นี่คือเชื้อเห็ดนะ
เนี่ยเราโรยแล้ว
โรยชั้นชั้นเดียวเลยใช่ไหม
ชั้นเดียวเลยจ้ะ
ชั้นเดียวเลยง่ายๆนะพี่น้อง
ง่ายจ้ะง่าย
ที่ก็จะว่าสามสันสี่สันกับสร้างเขาเจ้าแต่ว่าเขาจะเทสเดียวเดียว
แล้วแต่ข้อสั่นเดียวจ้ะ
เออไม่ได้สนใจด้วยค่ะ <laughs> สนใจคุณมันนะ
สูตรใครสูตรมันค่ะ
เกิดกับเกิดว่าเกิดกับตายนะคะ
เกิดกระต่ายค่ะ
ว่าเกิดกับตายห้าไปโลด
รอบนี้รับรอง
รอบนี้รับรองว่าดอกเป็นดอกเดี๋ยวจะอีกกี่วันนะเราจะมาดูกันเจ็ดวัน
เจ็ดวันวันที่แปดที่เก้าค่ะเริ่ม
อ่าวันที่แปดเราก็จะเริ่มได้กินนะพี่น้องมาเด้อบัดนี้เด้อ
เขาทำแค่นี้ค่ะไม่ต้องยุ่งยาก
อ่าแค่นี้แหละ แต่ว่ากินคืออย่างกินเนาะ
มันสุดยอด
เป็นข้าวหมักอ่ะ
ก็เออแมนแมนเป็นข้าวแป้งข้าวหมากแป้งข้าวหมาก
แป้งข้าวหมากอะจ้ะ มันจะมันเหมือนกินเหมือนเหล้าอ่ะ
อืมอืม แต่ก็ดูเบื้องแล้วนะกินกับสีอืมบ่บ่ได้เป็นอันตรายดอก
ออร์แกนิกค่ะ
ออร์แกนิกทุกอย่างออร์แกนิกหมดเลยบอกไว้ก่อนเลย บอกไว้เลย
หมากผสม
แป้งแป้งข้าวหมากผสมกับเห็ดค่ะ
และเขาของเชื้อเห็ด
กับเชื้อเห็ดผสมกับเชื้อ
ใช่ใช
ใช่
่
เราผสมก่อนมันจะมาเป็นก้อนใช่ไหม
อ่ามันมาอันนี้เป็นก้อนมันปะที่ก็จะ
แล้วเราเอามาแกะ
อืม มันก็ใส่ลายเติบอยู่ด้วยล่ะ
หลายจ้ะ
ใส่ลายอยู่ด้วยเนาะ
เพราะว่าเห็ดเนี่ยมันอาหารมันต้องพอมันถึงจะดอกใหญ่
บออืมเติบอยู่เติบเติบเติบ เติบงบประมาณก็ประมาณสักสี่ร้อยนี่แหละเนาะ
รอบนี้เหรอ
รอบนี้เท่าไหร่เยอะกว่าเดิมไหม
เยอะกว่าเดิมค่ะเพราะว่า
ไม่ไม่ได้เปิดเสียงเดี๋ยวมันเสียงมันตีกัน
อืม อ๋ออย่าเพิ่งเติบสิน้องโก้เดี๋ยวมันแต่เสียงตีกันนะ
ไอ
ตีกับตีไปโลดแต่ว่าเสียงเขาชัดก็
รอบเนี้ย ทุกทีเราจะใช้สิบก้อนไง
อืม
รอบนี้เราจะใช้ยี่สิบ
อ๋อ มากกว่าเดิม
มากกว่าเดิมเราจะลองดูที่ว่า
เพื่อที่เอ่อลองคราวนี้คือใช้มากกว่าเดิมพื้นที่เราน้อยเราก็จะทำหนาหน่อยเนาะ
หาไปโลด
เออเบิ้งรถแบบที่เนี่ยเด้อจะได้ลายๆไหมกะเอา
ไม่มีบอกออกเลยค่ะทีนี้
<laughs> คราว คราวนี้แบบว่า <laughs> ถี่แน่นอนสินะ
ดอกใหญ่อ้วน
เออแมน
อาหารเพียบ
ฟังได้บัดนี้นะพี่น้องนะเสื้อเห็ดยี่สิบก้อนแม่นบ่
ยี่สิบ
ยี่สิบก้อนคราวนี้เต็มเต็มละพี่น้อง เดี๋ยวอีกเจ็ดมือเดี๋ยวสิพามาเบิง นี่พื้นที่พื้นที่การปลูกเห็ดนะไม่ยากนะเพราะว่ามาร์กอันนั้นเนาะมาร์กอันเคลื่อนอย่างก็เหรอ อ่ะมาร์กขี้เลื่อยเนี่ยสองมือเนาะ
ใช่หมักเชื้อก็สองวันเหมือนกัน
มาเอาเอาเท่ากันเลย
เท่ากันทุกอย่างทำเท่ากัน
เท่ากันสองวันแล้วฟางล่ะ
ฟางก็ใส่ไงค่ะ
ครับมักยังมือ
สองมือ
สองมือคือกัน
มักพร้อมกันก็ฉีดเลย
มาพร้อมกันเอ้าแล้วใส่อย่างแน่
ฮะฟางก็เหมือนกันกากน้ำตาลกับยูเรียเฉย
อ๋อ เหมือนกันกับน้ำกันยูเรียเหมือนกับไอ้นั่นเลยสูตรเดียวกันกับอ่า อ่ากับอะไรนะขี้เลื่อย
ๆกับ ขี้เลื่อยเหมือนกัน
อ่าสูตรเดียวกันกับขี้เลื่อยได้พี่น้องก็คือ
เขาก็หมักพร้อมกัน
แมนยูเรียกับกากน้ำตาลเนาะ
จ้ะ
นะยูเรียกับกากน้ำตาล
ยูเรียเนี่ยเขาจะฆ่าเชื้อพวกไรที่อยู่ในฟาง
ใช่ใช่เบิงรถประทินบ่สั้นว่าเฮ็ดเฮาสิเนาเนาะ เบิงเด้อพี่น้องนี่บ่ยากบ่ยาก หันเจ้าบ่ขี้คร้านบ่
ถ้าไม่ขี้ค้าน
ถ้าไม่ขี้คร้านนะ
ถ้าไม่ขี้ค้าน
หันขี้คร้านนอนเว้นเจ้าก็สิบ่ได้กินซื้อเขาอย่างเดียวเด้อจักก็เจ้าเฮ็ดหยังให้กินแม่นบ่ อืม
ไม่รู้ใส่อะไรมั่ง
ไม่รู้ใส่อะไรบ้างแต่นี้คือธรรมชาติล้วนๆเลยฟางก็ใส่ไม่เยอะจริงๆง่ายเนาะ ง่าย
ก็เต็มเต็มอย่างเงี้ยแหละเวลาเราเก็บมันจะได้ง่ายไง
อืม แมนแมนให้มันเต็มแม่นบ่ให้มันเต็ม
ใช่ค่ะ ให้มันเต็มทั้งฟางทั้ง
นี่คือโรงเห็ดโรงเห็ดทำไม่ยากเลยคุณแม่บ้านแม่นบ่คุณแม่บ้านเวลาผัวไม่อยู่บ้านน่ะก็ทำมาหากินได้
ทำอาหารได้
นะแม่นบ่ เออแม่นบ่แม่นมาสิรอถ้าผัวหากินอย่างเดียวได้พี่น้องนะ มีอยู่กับเฮ็ดเองได้อยู่บ่ยากแม่นบ่ไม่ยาก ไม่ยากจักเม็ด
ค่ะ
อีกเจ็ดมือเฮาก็สิมา เออแม่นบ่อีหลีหันบ่ขี้คร้านอีหลีเด้หันขี้คร้านเฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้กินดอกอย่างคือเก่าแม่นบ่เห็นว่านี่คุณวนปลูกบางอย่างหลายอย่างเนาะ
สารพัด
สารพัดนั่นอุ้ยบางท่านก็อีบักหลายไหมเออนั่นเป็นแต่แซ่บอีหลีไหม
อะไรคะ
เออเขาเอิ้นหยังนี่
มอน
หมักมอนแม้เบอร์รี่แม่นบ่ เบอร์รี่ก็อร่อยดูซิคนผลปลูกนี่พื้นที่เราก็ไม่ได้มากมายประมาณห้าสิบไร่
อะไร
ห้าสิบไร่ในกรุงนะบ่ได้หลายเท่าใดเด้อพี่น้องแต่ว่าก็สามารถที่จะเฮ็ดกินได้ผู้ใดบ่ขี้คร้านเด้อขี้คร้านก็นอนขึ้นอืดอยู่หั่นล่ะพี่น้องอืม
กินน้ำเห็ดนี่โอ้โห อันนี้น้ำแช่ฟางไง
เห็นละ
เราจะเอามาโรย
น้ำแช่ฟาง
เอ่ออันอันเดิมเอามาอีกนิดนึงเป็น
ใช่ ก็กากน้ำตาลนั่นแหละ
ก็เป็นอาหารมันแหละเนาะ
อ๋อว่ากลิ่นคุ้นๆจากน้ำตาล
อืมจากน้ำตาลจากน้ำตาล
น้ำมัน
เหมือนน้ำมันเลยใช่ไหม
อืม แต่มากินแปลกกินอีหยังเนาะคุ้นๆอยู่เด้
น้ำหมักน้ำหมัก
คุ้นๆก็คือจังแบบว่ามันก็มันก็เกิดการเน่าย่อยสลายเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็สิมีกินอย่างน้อย
ก็จะต้อง
แต่เขาบ่ได้หดอีกว่าแม่นบ่หดเดียวเนาะ
ไม่ได้โหดรถแต่รถแบบนี้แหละครั้งครั้งเดียวก็จบเลยก็ปิด
อืม เออปิด ไม่ได้ยากเลยหนึ่งลองทำสิ เพราะว่าพื้นที่เยอะเราว่าน่าจะดีกว่านี้
ไม่มีเวลาดู
อุ้ยไม่ต้องดูไม่ใช่เหรอ
ให้ดูมันทำในเนี้ยมันเหนื่อยแต่วันนี้แหละค่ะ
วันนี้วันเดียวนะวันแรก
เหนื่อยวันเดียวกับวันหมักฟางนั่นแหละ
อืม
ฮะมันเหนื่อยวันที่เซตไอเนี่ย
เสร็จแล้วก็จบ
อ๋อเห็ดลงเห็ดนี่เหรอ
เซตไอโรงเห็ด
อ๋อลงเห็ด
ที่ซื้อ
ลงเห็ดเราก็เอาอะไรถาวรได้เหล็กก็ยังได้เนาะ
แต่ถ้ามันไม่ไม่อยู่ในร่มนะแต่ถ้ามันมีมันมีหลังคาน่ะมันจะคุมอุณหภูมิง่ายกว่า
เหรอ
ใช่ค่ะ
หลังโพป่องแสงนะเหรอผมต้องโป่งนิดนึงนะเราว่านะถ้าไม่โป่งมันก็ไม่น่าจะได้ จริงๆไม่ยากเนี่ย หันเขามีหันเขามีพื้นที่เขาสิเห็ดอยู่เด้
ต้องเป็นหลังคาทึบอย่างนี้เลยเหรอคะ
อืม
ต้องหลังคา
อ๋อ
ใช่มันต้องใส่คือมันจะได้ขายาวแต่ถ้าเราใส่สีขาวก็ได้แต่ว่าเห็ดมันจะดอกอ้วนมันจะสั้น
ต้องต้องถือเพราะว่า อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ขาบ่ยาวมันบ่
จะไม่ยาวขามจะไม่ยาว
อืมจะบ่งาม
อ่าแต่ถ้าเราเราใส่สีขาวอะพยางสีขาวอะ
แป๊บเดียวพี่น้องบ่ยากนี่นี่ก็จะถึงขั้นตอนการคุ้มแล้วเนาะแม่นบ่ การคุ้มเห็นบ่เห็นว่าแป๊บเดียว
จ้ะ คูณแล้วจ้ะ
บ่ถึงสิบนาทีหันคนบ่ขี้คร้านก็ได้เฮ็ดรถ ความภูมิใจนี่แหละสำคัญที่สุดเนาะนอกจากที่ไม่ต้องซื้อเขาแล้วก็คือความภูมิใจ ถ้ามันมีเยอะเราก็แบ่งขายคนอื่นไม่ต้องแจกก็ได้แบ่งขาย
กินก็ได้แกงก็ได้
เอ้ยแกงก็ได้
แกงบุเป็นฉันแกงให้กิน
เออก็ได้หรือว่าสันเขาก็ลวกใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้เนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ใส่ฟรีซไว้ก็ได้ถ้าสมมุติว่ามันหลายโพดเนาะ
บ่บ่พ่อกันดอก
ถ้า เออบ่พอแป๊บเดียวก็นั่นแล้ว
เวิร์ด
อืมบอกเด้อพี่น้องเด้อหันว่าขี้คร้านเด้อพวกเราก็สีนั่นเนาะปลูกเห็ดนี่แม่เบิ่งพื้นที่ว่าบ่เคยหลายไหม
สามเมตร
เออพื้นที่สามตารางเมตรโป่งๆนิดนึง
คูณหนึ่งเมตร แต่หัดหัดทำก็เอาสักไอ้ สิบก้อนก่อนก็ได้เราลองก่อน
จังหน่อย จะก่อนก่อนเอารอบแรกกันวะ
ก้อนใช่
ก็ซ้ำกันนี่ก็บ่หลายเด้อเฮาว่านะเฮ็ดผักประมาณนี้แหละ
ใช่ แต่ถ้าอยากเอาตื่นเต้นก็เอายี่สิบก้อนเลย
สมมุติออก อันนี้จะก้อนนี่
ยี่สิบ
เออยี่สิบก้อนไปเลยกำลังดี
ยี่สิบนี่ปืนลึดเลย
เออเพราะว่าจะจะได้ไม่ต้องเฮ็ดหลายรอบไหม
<laughs> ใช่
เออ
ไม่คุณต้องละ
เพราะว่า ทำครั้งหนึ่งมันก็ใช้ประโยชน์ได้ตั้งนานเนาะ นี่โรงเห็ดนี่ไม่ได้ยากเลยนี่บอกให้เบิ่งโรงเห็ดนิดนึงเด้อเป็นแต่เห็ดใหญ่เห็ดอยู่ดอก
บ้านเฮาก็เอาอย่าง
หันสมมุติว่าได้เห็ดรอบแรกเนาะรอบแรกเป็นรอบต่อไปก็สิบ่ยากแล้ว
ไม้ไผ่เนาะ ใช่ค่ะ
จากนั้นเฮาก็ปลูกอย่างอื่นนำก็ได้เนาะแต่อันนี้แหละดีที่สุดแล้วนี่คือเห็ด เห็ดโคนน้อยเหมือนว่าหรือว่าเห็ดปวกน้อยเห็ดปวกขาวเนี่ยพื้นที่บ้านนี้ปลูกปลูกอะไรตั้งหลายอย่างปลูกน้อยนา
ทีนี้ก็ไม่ยาก
ปลูกใบย่านาง ทางบ้านได้พี่น้องก็ต้องซื้อจากยางรถ
มือถือจะยางรถกระเป๋าเรา
เฮียนนี่มีอย่างแม้กระทั่งกับข้าวก็ไม่ได้ซื้อ หน้ามึนหาย <laughs> ก็จะก็จะเห็นอย่างได้กินเมื่ออร่อย <laughs> ปากดีอย่างเดียว <laughs> ก็เบิ่งนะมีเบอร์รี่เนี่ยมากเบอร์รี่ขนาดน้ำม่อนไหมเสียดายนะบ่ได้เลี้ยงม่อนเนาะบ่เลี้ยงม่อนเนาะ
เลี้ยงหม่อนเนาะ
เออเลี้ยงหม่อนโอ้ยอยากเลี้ยงหม่อนนี่เฮ็ดท่อผ้าไหมเนาะแต่ว่าแต่น้อยเนี่ยแม่ผ้านั่นเนาะ
ใบยังงาม
โอ้หมอนปลูกง่ายปากเขาขึ้น
อืม เออปากก็ขึ้นอย่างนี้เบอร์รี่นะปลูกปลูกไหมแต่มันลูก
เต็มบ้านเลยเนี่ย
ลูกเหรอลูกมีลูกไหม
เยอะแยะ
ว้าวปั่นได้นะเปิดปั่นอร่อยไหมน่าจะอร่อยอยู่นะเราว่านะ
เก็บเก็บกินสดๆเลย
สดๆดีกว่าเนาะอืมเนี่ยมันแย่ซุกแล้วว่าแม่นมัน ซุกแล้วนี่ไงก็คุมเรียบร้อยแล้วก็จบแค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้ค่ะรอเก็บอย่างเดียว
โอ้รอเก็บอย่างเดียวอีกเจ็ดมื้อเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิงเนาะแต่ว่าหันมันออกจังสิได้เบิงได้แถมบ่ออกก็บ่ได้เบิง
ท่านออก